มีสิ่งใดจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ไพ่ของ10ดาบ Strength นะคะ7ดาบนะตัวคุณนะคะเคยผ่านนะมรสุมอุปสรรคในชีวิตนะโดนหลอกโดนโกงโดนทรยศหักหลังนะเจอวิบากกรรมหนักนะคะแต่ Strength เนี่ยคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะและสามารถที่จะใช้นะเขาเรียกว่าสติปัญญานะคะ ให้ผ่านพ้นจากวิบากกรรมนะคะหรือมรสุมนี้มาได้นะคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วคุณสามารถที่จะฮิวด้วยนะคุณสามารถที่จะปรับ balance ได้นะ คุณสามารถที่จะเอาตัวเองออกมาได้อย่างเข้มแข็งนะด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ของคุณนะคะไม่ว่าใครจะ เข้ามาทำอะไรนะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดทันคนด้วยนะคะฉลาดหลักแหลมด้วยนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คุณ นะมีเซนส์มีญาณสัมผัสที่ดีนะ มีบารมีนะบารมีเกิดจากการที่คุณ สร้างนะ ด้วยการ พบเจอกับความทุกข์นะและเอาตัวเองออกมาได้นะคุณก็จะเพิ่ม สิ่งที่เรียกว่าบุญบารมีของคุณนะคะให้มันมากยิ่งขึ้นไปนะบุญบารมีของคุณเนี่ย ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคุณมีความเก่งมีความฉลาดมีความสามารถในการอ่านเกมออกนะแล้วก็ หลักแหลมนะ ทันคนนะเฉียบแหลมเฉียบคมมากๆนะเหตุการณ์ที่มันเกิดนะขึ้นมากับคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะ ฮิวนะและเอาตัวเองออกมาได้นะแล้วก็ เพิ่มสติปัญญาเพิ่มเซนส์สัมผัสนะเพิ่ม บุญบารมีของคุณได้ด้วยนะคุณเคยผ่านมรสุมชีวิตหนักๆนะคะแต่คุณตอนนี้นะมองว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้นะ ถ้านี่เป็นพลังงานของคุณนะเรามาดูกันต่อนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท่านพญานาคนะท่านมี ข้อความใดสื่อถึงคุณนะไพ่ของ The Chariot นะ Chariot เนี่ยก็เป็นดาวเสาร์นะเป็นตัวแทนของ วิบากกรรมนะวิบากกรรมหนักนะหรือ เป็นดาวที่ ต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคนานาประการเลยทีเดียวนะคะมรสุมชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะทุกๆด้านเลยนะแต่นะเมื่อ ผ่านพ้นมาได้นะคะคุณจะเป็นคนที่ มีเกราะป้องกันตัวนะมีความแข็งแกร่งมีความเข้มแข็ง The Strength กับ The Chariot เนี่ยบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่สู้นะเป็นคนที่ balance เก่งนะไพ่ของการปรับ balance นะชีวิตของคุณเนี่ย ต้องพบเจอกับผู้คนมากมายนะที่มีพลังงานแตกต่างกันนะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคุณจะต้อง ปรับ balance อยู่ตลอดนะระยะเวลาของคุณเลยนะตลอดการเดินทางในชีวิตของคุณคุณคือ นักเดินทางนะคุณคือนักเดินทางทางจิตวิญญาณนะ เติบโตและแข็งแกร่งได้นะด้วย ประสบการณ์ชีวิตนะ ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถนะ แล้วก็สร้างบุญบารมีจากความทุกข์นะที่คุณได้พบเจอนะ Strength กับ The Chariot นะ คุณเป็นนักรบ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายในนะคะ เป็นพลังงานของการปรับ balance การปรับสมดุลนะ The Hanged Man นะ เป็นผู้ที่เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะ คุณเห็นแสงสว่างหรือตัวคุณเนี่ยได้บรรลุธรรมนะ ได้บรรลุธรรมเกิดจากการที่คุณสะสมนะ บุญบารมีนะ หรือการที่คุณพบเจอกับความทุกข์เนี่ยมันทำให้คุณหลุดพ้นนะคะจากวิบากกรรมได้นะ แล้วคุณก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น เข้าใจการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะคุณอาจจะบรรลุธรรมนะ ขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วนะ ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของชั้นโสดาบันขึ้นไปด้วยนะ และตัวคุณในอดีตเนี่ย The Chariot เนี่ยคุณก็เป็นนักปฏิบัตินะ คุณเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ ชอบฝึกจิต ชอบฝึกสมาธินะ คุณอาจจะฝึกในด้านของการวิปัสสนานะ ก็ได้นะ การที่เข้าใจนะ เข้าใจสภาวะความเป็นจริงนะ อยู่กับปัจจุบันขณะนะ แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลานะ ไพ่ของคนที่บรรลุธรรมนะ The Hanged Man เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่มองต่างมุมนะ คุณจะเห็นข้อดีในข้อเสียนะ คุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในชีวิตของคุณได้นะ ชีวิตของคุณผ่านอะไรมาเยอะนะ ทั้งไพ่10ดาบนะ ไพ่ Strength นะ ไพ่ The Chariot นะ เจอคนโกง คนทรยศหักหลังนะ เจอมรสุมชีวิตที่เข้ามารุมเร้านะ ทีเดียวนะ รวมๆกันหลาย ๆ เรื่องเลยนะ แล้วก็ไพ่ของผู้ที่บรรลุธรรมนะ The Hanged Man นะ คุณเป็นคนที่บรรลุธรรมนะ มองต่างมุมหรือตัวคุณนะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ปล่อยวางเก่งนะ เพราะคุณเจอมรสุมชีวิตมากมายนะ คุณก็ปล่อยวางกับความทุกข์นะ แล้วก็ไพ่ของ The Chariot กับ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของการปรับสมดุลนะ คุณเข้าใจปัญหานะ ถึงแม้ปัญหานั้นนะมันยังอยู่ แต่ตัวคุณสามารถอยู่กับมันได้นะ อย่างที่ไม่ทุกข์ร้อนนะ คุณปล่อยวางนะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์ให้มีความสุขนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าเผชิญกับปัญหานะ คุณไม่ใช่คนที่จะหนีปัญหานะ เพราะว่าคุณคือแม่ทัพนะ แม่ทัพผู้แข็งแกร่งนะ ผู้ที่เป็นแถวหน้า ผู้ที่รบกี่ครั้งก็ชนะนะ ด้วยอะไรคะ ด้วยสติปัญญาของคุณนั่นเองนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีนะ ถึงแม้คุณจะผ่านวิบากกรรมมรสุมหนักในชีวิตนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย บั้นปลายของชีวิตคุณจะพบกับชัยชนะนะ หรือเป้าหมายของคุณนะ เป้าหมายของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการหลุดพ้นก็ได้นะ ในเรื่องของการบรรลุธรรมนะ เพราะว่าไพ่จะออกมาในแนวนี้นะ คุณอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายในทางโลกนะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จ นะ ในบั้นปลายชีวิตของคุณนะ ไพ่มีพลังนะไพ่มีพลังนะ เข้มแข็งมากๆนะวันนี้แล้วก็ ไพ่ Knight of Wands นะ คุณก็เป็นคนที่นอกจากคุณเป็นคนที่อดทน เพียรพยายามแล้วเนี่ยไพ่ของเก้าไม้เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะ ไม่ลดละต่ออุปสรรคนะ ถึงแม้ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันจะรุมเร้าถาโถมคุณขนาดไหนเนี่ยคุณก็ มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นนะในอุดมการณ์ในเป้าหมายของคุณนะ คุณ มีเป้าหมายที่เข้มแข็งนะ และคุณก็จะเดินไปถึงมันได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เก้าไม้เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวนะ ขอให้คุณสู้นะ ขอให้คุณอดทนนะ แล้วก็ อย่าลดละความพยายามนะ อย่าลังเลอย่าสงสัยนะ ขอให้คุณเนี่ย มีจุดยืนมีเป้าหมายและมีศรัทธานะ ในการที่จะเดินไปนะ บุกบาฝ่าฟันไปนะ ให้มันถึงบรรลุนะในจุดที่คุณต้องการนะ หรือเรียกว่าชัยชนะนะ ไม่รู้ว่าคุณมีเป้าหมายใดนะ แต่เป้าหมายของคุณอาจจะสำเร็จนะ ความอดทนนะ ความเพียรพยายามอย่างหนักของคุณนะ <coughs> The Chariot กับเก้าไม้เนี่ยคุณ เหนื่อยนะ คุณเหนื่อยนะ แล้วคุณก็อดทนนะ พยายามมาก ๆ เลยนะ ในการที่จะสู้นะ ไพ่ที่บ่งบอกถึงความอดทนนะ The Chariot 10ดาบ เก้าไม้นะ ไพ่เนี่ยเป็นโทนของความเข้มแข็ง ความแข็งแรงนะ มีอะไรอีกนะที่ท่าน ขอไพ่ ที่เป็นกำลังใจให้คุณนะไพ่แนะนำให้กับคุณหนึ่งใบนะไพ่ของ The Wheel of Fortune นะโชคชะตาของคุณนะ บุญกุศลของคุณที่คุณทำมา อย่างไม่ลดละไม่ย่อท้อนะ ความอดทนความเพียรพยายาม แล้วก็บารมีนะ บารมีที่เกิดจากการสะสมนะ เกิดจากการสะสมในเรื่องของการเติบโตนะจากความทุกข์ที่คุณเจอนะไพ่ของ The Wheel of Fortune นะบ่งบอกว่าโชคชะตาของคุณกำลังจะพลิกฟื้นนะไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ นับจากที่คุณมาเจอคลิปนี้นี่เองนะเพราะว่าคุณเหนื่อยมาเยอะนะ เจ็บมาเยอะหนักมาเยอะนะ อดทนพยายามนะ แล้วก็สู้อย่างไม่ลดละเลยนะ ไพ่ของ Strength เนี่ยออกมาบอกแล้วนะ คุณจะโชคดีนะคะ คุณจะโชคดี The Hermit นะ ไพ่ของครูบาอาจารย์นะไพ่ของ ผู้ที่เป็นนักบวชนะ คุณอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตนะ ในการที่จะเข้าทางธรรมนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะ คุณจะเห็นแสงสว่างเห็นช่องทางนะ ที่จะนำพาให้คุณเดินไปถึง จุดมุ่งหมายนะไพ่ของวันนี้นะ จะเป็นในเรื่องของสาย ปฏิบัตินะ สายปฏิบัติธรรมนะ ในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรจากความทุกข์นะ The Hermit เนี่ยเขาก็เติบโตมาจากความทุกข์ของตัวเองเช่นกันนะ มีสติปัญญามากนะ มีสติปัญญามาก มีความรู้มาก มีบารมีมาก มีบุญญาธิการนะ มีการสั่งสมนะ มีการบำเพ็ญเพียรมาแบบไม่ลดละนะ นอกจากคุณจะบำเพ็ญในเรื่องของตบะบารมีนะ คุณยังบำเพ็ญในเรื่องอื่นๆนะ จากความทุกข์นะ จากการวิปัสสนาของคุณนะ จากการกรรมฐาน จากการเข้าสู่นะ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีญาณนะ มีญาณหยั่งรู้ มีจิตสัมผัสที่ดีนะ คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ คุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วมองนะ คุณสามารถที่จะ คุณฝึกมาถึงขั้นที่คุณมีฌานนะ มีเซนส์หยั่งรู้ มีการมองทุกสิ่งทุกอย่างนะ คิดอย่างละเอียดรอบคอบนะ และเซนส์สัมผัสของคุณเนี่ยมันก็ชัดเจนนะ เป็นเซนส์ที่ชัดเจนและคุณตรวจสอบมาแล้วนะว่ามันถูกต้องนะ มันถูกต้องนะ The Hermit เนี่ยเป็นคนที่เป็นนักตรวจสอบนะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะ เซนส์สัมผัสของคุณดีนะ คุณสามารถที่จะมองผู้คนได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะ คุณอาจจะมีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นหมอดูก็ได้นะ หรือเป็นผู้ทรงศีลก็ได้นะ คุณใช้ญาณพิเศษนะ ญาณหยั่งรู้ที่เกิดจากการปฏิบัตินะ เกิดจากการสั่งสมบุญบารมีนะ คุณคือผู้ที่มีบุญบารมีมากๆนะ คุณจะเห็นแสงสว่างในทุกๆเรื่องนะ ที่คุณเดินไปนะ นับต่อจากนี้นะ จะมีแสงสว่างจากครูบาอาจารย์ที่คอยนำทางคุณนะ จนกว่าคุณจะตลอดรอดฝั่งนะ ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายใดนะ ความโชคดีนะ คุณจะได้พบครูบาอาจารย์ด้วยนะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> สายที่เป็นครูบาอาจารย์ สายฤาษีนะ สายของนักปฏิบัตินะ มาอยู่เคียงข้างนะ แล้วก็นำทางให้คุณนะ เดินไปอย่างถูกต้องนะ ถ้าตอนนี้นะ คุณยังกำลังหาวิถีทางนะ หรือมีข้อสงสัยนะ อะไรบางอย่างนะ คุณจะได้คำตอบนั้นนะ ไพ่ของเก้าไม้เนี่ย คุณนะสงสัยบางอย่างนะ คุณจะได้คำตอบนั้นนะ ไพ่ของการหันหลังนะ ให้กับโลกภายนอกนะ เข้าไปสู่ทางธรรมอย่างเต็มตัวนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปรารถนานะ ในการที่จะไปนิพพานก็ได้นะ และคุณจะได้นะ คุณจะได้นะ คุณจะความเข้าใจโลกนะ ความเข้าใจสัจธรรมของคุณนะ มันทำให้คุณไม่ได้ยึดติดสิ่งใดนะ และคุณสามารถที่จะหันหลังให้กับสิ่งนั้นนะ เข้าไปบวชเรียนนะ หรือเข้าไปปฏิบัตินะ เป็นสายปฏิบัติได้อย่างเต็มตัวนะ บุญบารมีของคุณพร้อมนะ และคุณก็เข้มแข็งนะ มีพลังมากๆนะ เป็น คนที่ทรงพลังนะ เป็นไพ่ของนักบุญนักบวชขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะ ไพ่ของคนที่มีญาณหยั่งรู้ ไพ่ของคนที่บรรลุธรรมนะ The Hanged Man นะ เป็นคนที่คุณอาจบรรลุธรรมขั้นสูงๆได้เลยนะ มีถึงขนาดที่อรูปฌานได้นะ เพราะว่าละทิ้งในสิ่งที่เขาเรียกว่า ตัวตนนะ ในสิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหาทั้งหมดทั้งมวลนะ ละทิ้งนะ ในเรื่องของรูปธรรมได้นะ คุณอาจจะฝึกฌานนะ ในระดับสูงๆนะ 4 5 6 ขึ้นไปนะ ก็ได้นะ เข้าสู่จุดที่เรียกว่า คุณสามารถที่จะถอดจิตนะ แล้วก็ไปไหนต่อไหนได้นะ ในความฝันของคุณก็ได้นะ ไพ่ของ The Fool เลยนะ การหลุดพ้นนะ การมีอิสระหรือการได้ไปสู่คำที่เรียกว่านิพพานนะ หรือจุดมุ่งหมายของการที่ไม่ต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะ นี่คือนะปณิธานอันยิ่งใหญ่ของคุณ นี่คือความสำเร็จนะ ที่คุณจะได้นะ ครูบาอาจารย์เนี่ยออกมาบอกว่าคุณจะสามารถทำได้นะคะ ด้วยการสั่งสมบุญบารมีนะ บุญบารมีเนี่ยสั่งสมได้โดยการที่นะ เราเจอวิบากกรรม เราเจอความทุกข์นะ คนที่มีดวงใหญ่นะ มีวาสนามากนะคะ เป็นบุคคลสำคัญเนี่ย มักที่จะเจอวิบากกรรมหนักๆนะ เพื่อเรียนรู้ เพื่อเติบโต เพื่อสั่งสมนะ บุญบารมี เพื่อไปสู่หนทางที่เขาเรียกว่าการหลุดพ้นนะ รวมถึงคุณจะต้องมีการปฏิบัติด้วยนะ มีการสวดมนต์ มีการภาวนานะ มีการถือศีลนะ แล้วก็อยู่ในเส้นทางของสิ่งที่มันถูกต้องดีงามนะ ไพ่ของ The Chariot เนี่ยนะ ตอนนี้ถ้าตอนนี้คุณยังอยู่ในระหว่างทางโลกกับทางธรรมนะ คุณอาจจะมีบางอย่างนะ มีภาระบางอย่างนะ ที่คุณจะต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่ทางธรรมได้อย่างเต็มตัวนะ ไพ่ของ The Fool นะ แล้วก็ The Hermit มาบอกนะว่าคุณน่ะนะจะได้ละทิ้งนะสิ่งนี้แล้วก็เข้าสู่หนทางของการหลุดพ้นได้อย่างเต็มตัวนะ คุณอาจจะละทิ้งปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทางโลกนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะยัง balance อยู่นะ ยังประคับประคองนะ เพราะคุณจะต้องห่วงคนข้างหลังนะ ห่วงคนข้างหลังนะ แล้วก็อยากที่จะเข้าสู่ทางธรรมด้วย แล้วห่วงคนข้างหลังด้วยนะ คุณยัง balance ระหว่างทางโลกกับทางธรรมอยู่นะ แต่ต่อไปนี้ที่คุณมาพบคลิปนี้นะ คุณเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าคุณจะสามารถเดินหันหลังให้กับทางโลกนะ และเข้าสู่ทางธรรมเพื่อการหลุดพ้นได้นะคะ นี่คือคลิปที่ทรงพลังนะสำหรับนักบุญนักปฏิบัตินักบวชนะคะ แล้วก็คนที่สะสมบุญบารมีมาอย่างยาวนานนะ คนที่พบปัญหาอุปสรรคในชีวิตวิบากกรรมเยอะนะ แต่คุณสามารถหลุดพ้นได้นะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเข้มแข็งนะ เข้มแข็งมากๆนะ ขอให้คุณนะประสบความสำเร็จนะในช่องทางของคุณนะ พลังงานดีนะ พลังงานของสายบุญสายบวชเลยทีเดียวนะคะ